Hello, hello.
รู้สึกเหนื่อยละ ไต่ขึ้นเขามาเรื่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น
Yeah.
เพราะบ้านคุณลุงอยู่บนยอดเขา ขับรถมาก็
I think it's
สิบสองนาทีนะคะ
zero.
จากบ้านมาลงรถ ขากลับนี่
Zero degree.
ยังไม่รู้เลยว่ากี่นาที แต่เดินขึ้นเขาตลอด รู้สึกเหนื่อยค่ะ ใส่เสื้อมาแค่ สองชั้นนะคะ แต่ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ ร้อนมากอยากจะถอดออก
Yeah.
ค่ะเพื่อนๆค่ะ
Take off the clothes.
อย่า
<laughs>
วันนี้ไปค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้รู้สึกร้อนค่ะ อยากจะถอดเสื้อผ้าออกค่ะ
Yeah.
ทดสอบสมรรถนะตัวเองนะคะ เพื่อนดูใกล้ๆนะคะ ว้ายดาลี่โอ้ย
Oh. <laughs>
ฝั่งทางนี้บ้างนะคะ อยากจะไม่เดินนะคะ ยังอยากจะถ่ายนิ่งๆดูก่อน มุมสูงค่ะ พักเหนื่อยไปด้วยนะคะ หอบแห้งๆแล้วค่ะตอนนี้ เดินต่อค่ะ มีแต่เราสองคน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงป้ายประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ เราเดินมาจาก Tromsø Board ค่ะนะคะ แล้วก็จะไปที่เพรสเนตนะคะ คือบ้านคุณลุงค่ะ นะคะ ใช้เวลาระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร นะคะ มาถึงถนนใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินต่อไปนะ นี่เราก็มาถึงอ่า
Carmen Tutsi.
คาร์เมน เหมือนกับเป็นที่พักของแม่ชีอะค่ะเรียประมาณนี้ค่ะ เดินมาได้ประมาณกี่นาทีไม่ทราบได้ ถ้าเจอ Coop Extra นี่ก็ใกล้ๆถึงบ้านแล้วนะคะ ดีใจจังใกล้จะถึงบ้านแล้วหอบพะงาบพะงาบ อันนี้ก็ภายใน Coop Extra นะคะ ข้างในก็จะ อ่าเหมือนห้างสรรพสินค้าบ้านเราอะค่ะ ข้างหลัง Coop Extra นี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ เกี่ยวกับ biology ค่ะ ก็จะมีนักศึกษาเดินเข้าเดินออกมาซื้ออาหารที่นี่หอพักของนักศึกษานะคะ นักศึกษาก็จะอยู่มหาวิทยาลัยที่ อ่า Tromsø นะคะ ใกล้ๆโรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้จะมีนักศึกษาพักเยอะมากนะคะ เราก็เดินออกมาจาก เอ็กตร้าแล้วนะคะ ฝั่งขวามือนั้นเป็นทะเลสาบ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นบ้านคุณลุงนะคะ นี่ค่ะนักศึกษาเขาก็ เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของหอพักนักศึกษานะคะ ที่ระหว่างเรียนมหาวิทยาลัยก็จะพักที่นี่ค่ะ นี่ค่ะทะเลสาบอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็คุณลุงบอกว่า ตอนคุณลุงเรียนมหาวิทยาลัยคุณลุงก็พักอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็นั่งรถเมล์ไป
Chanya, take video of me. Mm. Okay?
โอเค
Okay?
โอเค โอ้
One more.
one more <laughs> เล่นเป็นเด็กอีกแล้วค่ะ
That way.
โอ้ คนแก่เล่นเป็นเด็กค่ะ แดดออกลำไร หิมะตกปรอยๆ สภาพอากาศฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะลง คุณแม่เขาก็จะพาลูกมาเดินอย่างนี้นะคะเดินรอบทะเลสาบค่ะ ค่ะ คนที่นี่ไม่หวั่นค่ะเราก็จะข้ามถนนไปทะเลสาบฝั่งโน้นแล้วนะคะบางคนเขาก็มาเล่นสกีที่นี่ค่ะ
This is for students.
นาลิง อีโก้ มาแล้ว ค่ะ ถ้ามาฝั่งทะเลสาบแล้ว ดีใจจังเลยโอ้โห หิมะ หนาเตอะ
Yeah.
เดี๋ยววันหลัง Chanya จะมาฝึกเล่นสกีที่นี่ไปรถเมล์ ทะเลสาบอยู่ฝั่งโน้นเราจะข้ามไปแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้ว <laughs> เดินต่อไปค่ะนี่คือพื้นที่ทั้งหมดของทะเลสาบนะคะ เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ <laughs> Chanya ก็ถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอไป talk story ไป คุณลุงก็หันกลับมาเป็นพิธีโบกมือ ฮัลโหล ค่ะ วันนี้จะเงียบนะคะปกติจะมีชาวTromsøมาเล่นสกีกันที่นี่ค่ะแต่ว่าวันนี้ ไม่ใช่วันหยุดนะคะ ก็เลยเงียบหน่อยค่ะ โอ้ถ่ายวิดีโอกี่วิดีโอกันอ่ะบางคนก็พาหมามาเดินนะคะ อืมค่ะ พาหมามาเดินรอบทะเลสาบนี่ก็คือบริเวณ ทะเลสาบทั้งหมดนะคะ คงจำได้นะคะ หน้าซัมเมอร์ก็จะมีเป็ดหลากหลายนะคะมาวนว่ายกันอยู่บนทะเลสาบนี้นะคะ ตอนนี้ลมมาเอื่อยๆหิมะตกปรอยๆ ค่ะ ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะเห็นแต่สีดำกับสีขาวมืดตึ๊บยอดเขาอยู่ทางนู้นเพียเฮเซนนะคะ เพียเฮเซนจะอยู่ด้านนู้นค่ะต่อค่ะ ตามกันจนจบทริปนะคะเพื่อนๆคือเก้าอี้นั่งนะคะ เมื่อหิมะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะนี่ค่ะ ก้อนน้ำแข็งนะคะ <laughs> ค่ะ ถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะเป็นหิมะนุ่มๆนะคะ พอฝนตกลงมาเขาก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง เป็นก้อนน้ำแข็งอยู่บนเก้าอี้ <laughs> โอ้ยเห็นนกนะคะ นั่นไม่ใช่นกกากาก็จะเห็นบางคนมาเล่นสกีนะคะ <laughs> อีกาบินอยู่บนท้องฟ้า นู่นก็ฝั่งควาลยาบรรยากาศรอบๆทะเลสาบนะคะ ตามมาตามมาค่ะ เดินด้วยสเก็ตบอร์ด สกีบอร์ด อันนี้ก็เป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ อยู่ที่ริมทะเลสาบโอหิมะร่วงจากต้นไม้เพราะว่าแรงลมค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะทะเลสาบเพรสวเนสค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนที่
You go here.
นะคะ ของเมืองTromsøมองเห็นข้างหน้านั่นก็จะเป็นเหมือน daycare นะคะ ของเด็กๆ พ่อแม่เขาจะเอาลูกมาฝากที่นี่เวลาไปทำงาน อยากถึงบ้านแล้วเร็วจังเลยหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วนะ
This is Sami uh,
ซามี
children garden.
ซามีชินอ๋อสำหรับชาวซามิ only Sami darling
Yeah, I think uh,
only Sami children
yeah, I think it's
คุณลุง บอกว่า daycare สำหรับชาวซามิ
only Sami.
นี่ก็คือ Aurora at Home in Tromsø นะคะ เกี่ยวกับการติดตามวิจัยแสง Aurora Borealis หรือว่าแสงเหนือนะคะ ของเมืองTromsøค่ะ ฝั่งขวาในมือนี้ก็เป็นทะเลสาบนะคะ ด้านหน้านู้นก็เป็นบ้านคุณลุงค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นที่ทำงานของลูกชายคุณลุง ลูกชายคุณลุงทำงานเกี่ยวกับ Kongsberg Defense Aerospace ค่ะ The Satellite นี่แหละ Kongsberg Satellite นะคะทำงานเกี่ยวกับดาวเทียมเกี่ยวกับอวกาศ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ สภาพนะคะ เมื่อหิมะละลายนะคะ กลายเป็นน้ำนะคะ เมื่อฝนตกลงมาค่ะทุกที่ก็จะมีแต่น้ำขังไปหมดนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ทางเทศบาลก็จะเอารถมาสูบน้ำเพื่อให้ไปลงที่แหล่งน้ำค่ะ เป็นปัญหานะคะค่ะอันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนประถม The children have your own here, darling. The study here.
Yeah, this from six to to uh, thirteen, fourteen.
อ๋อ จากหกปีถึงสิบสี่ปีนะคะ โรงเรียน ก็อยู่ติดบ้านคุณลุงเลยค่ะ
Make,
Ah, we come home and make some lunch.
make some lunch. <laughs>
จะบ่ายสามนะคะ ออกไปตั้งแต่บ่ายโมงสี่นาทีค่ะ ตอนนี้อีกสิบนาทีบ่ายสามนะคะ จะเข้าบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย เข้าบ้านแล้วนะ เข้าบ้านแล้วค่ะ
Mm,
ขอบคุณนะคะที่มาจบทริปด้วยกันนะ Darling, thank you to the nice trip for us.
Yeah,
I send for you.
yeah, good, good, good.
Okay, thank you, thank you.